สวัสดีครับ ส่งงานครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ โคมเก่าลูกค้าเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ อันนี้หน้าเลนส์เหลืองมานะครับทำการปรับเปลี่ยนนะครับ projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมด้วยบลาด Quick Start สี่สิบห้า วัตต์ วงแหวน บี เอ็ม Style แล้วก็เปลี่ยนหน้าเลนส์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงครับ ไฟหรี่ครับ นี่นะครับ มี Devil Eye ตาฟ้าด้วยนะครับฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง นะครับ โลโก้ในตัวเลนส์ลิขสิทธิ์แท้ BT Premium Auto Xenon นะครับ ต่ำครับ สูงครับ ปล่อยครับ ลูกแก้วทุกตัวเป็นไบ xenon นะครับ สูงต่ำในตัว เรามาดูแสงหน้ารถกันครับ แสงหน้ารถนะครับ cut off คมๆ แสงเข้มๆ แบบนี้เลยครับ สูงครับ ปล่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ แสงนอกตัวรถและในตัวรถสว่างไม่ต่างกันนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูหน้าเลนส์เก่านะครับ ที่ลูกค้าเปลี่ยนออกนะครับ อันนี้นะครับ หน้าเลนส์เก่านะครับ เห็นไหมครับ พอผ่านแสงแล้วจะแตกลายงานแบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนนะครับ อัปเกรดเป็นหน้าเลนส์ใหม่นะครับ ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆแบบนี้นะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ